จานร่อนเป็นกีฬาที่หลายคนไม่คุ้นชื่อมากนะครับ เพราะเป็นกีฬาที่เล่นเฉพาะกลุ่ม ไม่ได้เป็นกีฬาที่นิยมเล่นแพร่หลาย จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดหนึ่งที่กำลังเผยแพร่กีฬาจานร่อนแบบจริงจังนะครับ หลังโควิด สิบเก้า โดยมีโค้ชป้อม มนทยาเผาบาง เป็นผู้นำมาเผยแพร่ ปัจจุบันมีหลายโรงเรียนทำทีมแข่งขันในระดับยุวชนและเยาวชน แต่จะมีอยู่ประมาณ สาม โรงเรียนนะครับ ที่ได้เป็นตัวแทนจังหวัดมาแข่งขันในระดับประเทศเกือบทุกปี ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านโจดโนนขา โรงเรียนสามสวนวิทยา และโรงเรียนไตรมิตรพิทยา ภายใต้การสนับสนุนของชมรมกีฬาจานร่อนจังหวัดชัยภูมิล่ะครับ
จานร่อนก็เป็น กีฬา ชนิดใหม่นะ แล้วก็ชัยภูมิเขตสองนะครับ นำเข้าโดยท่านสนปริศนาวัชรักษาแล้วก็ คุณครูมนทยา เผ่าบางหรือครูป้อม เนี่ยเข้าไปอบรมหลังจากเกิดโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พออบรมมาแล้วเนี่ย ก็มาเสนอผมว่า กีฬาจานร่อนเป็นกีฬาที่เราเคยเห็นในชายหาด ที่ฝรั่งเขา ร่อนจานกันว่าท่านพอเขตจะสนับสนุนยังไง ก็เลยให้ทำโครงการเผยแพร่ความรู้ก็คือให้อบรมโค้ช จากห้าอำเภอนะครับอบรมครั้งแรกเนี่ย ได้หนึ่งร้อยสี่คน ได้ได้โค้ชนะได้โค้ชเสร็จแล้วก็ โค้ชร้อยสี่คนก็ต้องไปขยายผลให้แต่ละโรงเรียนนะครับ พอมีนักกีฬาจานร่อนเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะต้องหาเวทีให้เด็กแสดงออก ก็มีการแข่งขันกีฬาจานร่อนครั้งที่หนึ่งของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง
ในส่วนของกีฬาเราก็ส่งแข่งขันทุก ทุกปี แล้วก็ได้รับความสำเร็จ รางวัลระดับประเทศ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าโรงเรียนของเราก็จะสนับสนุนในเรื่องของการแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดๆ
โรงเรียนบ้านโจดนนคาคุมทีมโดยโค้ชป้อมมนทยาเผาบาง
พอโค้ชไปอบรมมาครูไปอบรมมาเป็นรูปแบบการดิวแบบ diamond
อดีตนักกีฬาเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยนะครับ
อ่า
มีนักกีฬาทั้งชายและหญิงจำนวนสามสิบ
จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหม
คน เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กท้องถิ่น
โอเค
ฐานะไม่ค่อยดี บางคนมาเล่นกีฬาเพราะต้องการหนีความยากจน
ย่างไปใบ นั่นใบน้อยหรือใบใหญ่
เปิดโอกาสทางการศึกษา บางคนมาเพื่อต้องการข้าวกิน แต่น้องๆเหล่านี้เชื่อไหมครับ มีชื่อติดทีมชาติไทยถึง เจ็ด คนล่ะครับ
น้องโจนี่นักกีฬาตัวเล็กวัยเก้าขวบนะครับ ก็มารับข้าวเหมือนเช่นทุกวัน
ครับ
ข้าวอยู่บ้านบ่อิ่มติละ
ครับ
เป็นหยังคือบ่อิ่ม
บ่ค่อยมีครับ
บ่ค่อยมีติ อยู่กันจักคนที่บ้าน
เจ็ดแปดคนครับ
โอ้เจ็ดแปดคนเลยติ
ครับ
อืมก็เลยบ่ค่อยมีข้าวกิน
ครับ
อืมเอามื้อนี้เอาคือซุมื้อเนาะ
ครับ
เอาไปเอา อิ่มบ่เนี่ยบ้านนี่
อิ่มครับ
อิ่มบ่อิ่มแล้วมีแห้งสอบกีฬาต่อเด้อ
อิ่มครับ
ครับบาย
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนไตรมิตรพิทยานะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมจานร่อนจังหวัดชัยภูมิเริ่มต้นได้ไม่กี่ปีแต่คว้ารองแชมป์ระดับประเทศมาได้หลายรายการ นักกีฬาทั้งชายและหญิงกว่า ยี่สิบ คนนะครับต่างมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่ออนาคตที่ดีและต้องการรับใช้ชาติโดยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากชุมชนล่ะครับ
เรารวมเด็กทั้งหมดตั้งแต่เด็กประถมจนถึงเด็กมัธยมนะคะรุ่นรุ่น สิบสอง ปี รุ่น สิบห้า ปี ร่วมกันซ้อมนะคะ เด็กๆของเราส่วนมากจะเป็นเด็กที่เป็นเด็กยากจนเอ่ออยู่กับคนแก่ที่อยู่ที่บ้าน ดังนั้นทางโรงเรียนก็เลยเล็งเห็นถึงว่าจะทำยังไงให้เด็กๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ การพนัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ พวกเล่นโทรศัพท์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็เลยปกติเด็กๆก็เล่นกีฬาทุกชนิดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นกีฬาชนิดใหม่เราก็เลยส่งเสริมให้เด็กๆเล่น แล้วก็เผอิญ ได้ได้รับการสนับสนุนเยอะ แล้วก็ได้พัฒนาต่อไปก็เลยได้เป็นแชมป์จังหวัดแชมป์ประเทศ เรื่อยมาค่ะ
สัปดาห์หน้าจะพาไปชมการฝึกซ้อมของโรงเรียนสามสวนวิทยารวมถึงการแข่งขันนัดกระชับมิตรของทั้งสามโรงเรียนและเรียนรู้กฎกติกาการแข่งขันไปพร้อมๆกันนะครับโดยมีคณะกลองยาวเพชรบ้านโจทย์มาแสดงดนตรีพื้นบ้านให้ชมด้วยล่ะครับ